ผ่านจิตใจ สั่งสมไว้ดั่งผงภูมิปัญญา ศิลปะงดงามตามพื้นถิ่น คู่แผ่นดินมั่นคงทรงคุณค่า งามวิจิตรฝีมือเลื่องลือชา ติดตรึงตราคู่แคว้นแดนวิไล จากพ่อครูแม่ครูสู่ลูกหลาน จากวันวานสู่วันนี้ที่ยิ่งใหญ่ จากพื้นบ้านสู่เมืองเรืองวิไล จากท้องไร่ท้องนาสู่สากล อนุรักษ์สืบสานผ่านฮีตฮอย ปีเดือนคล้อยเนิ่นนานผ่านร้อนฝน อัตลักษณ์ล้านนายังน่ายน วิถีชนล้ำค่าสล่าเมือง